นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ห้า อันดับ รถยนต์ที่วัยรุ่นไทยชอบนำมาตกแต่งมากที่สุด เรื่องของการตกแต่งรถยนต์นั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเป็นเรื่องของคนที่มีความชื่นชอบทางด้านนี้เป็นหลัก เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าทุกๆคนอยากจะทำกัน หากไม่ได้มีใจรักในการแต่งรถจริงๆ ก็คงไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่รถยนต์ที่นำมาตกแต่งนั้น จริงๆแล้วมันก็สามารถทำได้ทุกยี่ห้อ ทุกรุ่น แต่สำหรับวัยรุ่นไทยนี่คือ ห้า อันดับรถที่นิยมนำมาแต่งมากที่สุด จะมีอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ หนึ่ง Honda Jazz นี่ถือเป็นรุ่นยอดฮิตที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ในการนำมาตกแต่งของเหล่าวัยรุ่นไทย ด้วยรูปลักษณ์การออกแบบที่ดูทันสมัย พร้อมดีไซน์สปอร์ตที่ดูดีมีระดับ บวกกับเรื่องของรูปทรงที่เป็นลักษณะ ห้า ประตู ทำให้เป็นรุ่นที่วัยรุ่นไทยรู้สึกว่าโดนใจและเลือกที่นำมาตกแต่งให้เกิดความสวยงามและความแรงมากที่สุดในรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ สอง Honda Vario จริงแล้ว Honda Vario ถือว่าเป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่เหมาะจะเอามาวิ่งในเมืองเป็นอย่างมาก เพราะด้วยราคาที่สามารถจับต้องได้นั่นเอง จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้วัยรุ่นไทยส่วนใหญ่ มักจะนิยมเลือกรุ่นนี้มาแต่ง นอกจากนี้ในเรื่องของการดีไซน์รถ Honda ก็ขึ้นอยู่ในเรื่องของรูปลักษณะรถยนต์ที่แอบดูเหนือกว่าค่ายอื่นๆอยู่นิดๆ เพียงแค่เอามาปรับแต่งอีกนิดหน่อย ก็จะได้รถที่สวยตามความต้องการของนักแต่งรถได้ สาม Toyota Yaris หากว่า Honda มี Jazz Toyota เองก็ต้องมี Yaris มาเป็นรุ่นที่เอาไว้สำหรับต่อสู้กันโดยเฉพาะสองค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น โดยรูปทรงและการออกแบบพื้นฐานของทั้งสองรุ่นนี้นั้นค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันมากพอสมควร นั่นจึงเป็นเหตุให้อยู่ที่คนชอบว่าต้องการเลือกใช้ของ Honda หรือ Toyota มากกว่ากัน แต่ในภาพรวมนั้นก็ถือว่าส่วนใหญ่มักจะมีคนเห็นว่าคนเอาแต่งรถพอๆกัน นี่จึงเป็นเสมือนการแข่งขันทางยี่ห้อรถเสียด้วยมากกว่า สี่ Nissan March อาจจะถือได้ว่าเป็นรถยนต์รุ่นนี้เป็นต้นตำรับแห่งรถอีโคคาร์เลยก็ว่าได้ ที่สำคัญเป็นรถที่ค่อนข้างมีความเล็ก กระทัดรัดพอสมควร รวมไปถึงราคาที่สามารถจับต้องได้ ทำให้วัยรุ่นส่วนใหญ่ นิยมในการที่จะนำรถรุ่นนี้มาแต่งให้เกิดความสวยงาม รวมถึงสีสันที่ค่อนข้างหลากหลาย ทำให้เป็นแรงส่งชั้นดีในการทำรถมีความสวยงามยิ่งกว่าเดิม ห้า Toyota Vios ถือว่าเป็นรถเก๋งสี่ประตูที่วัยรุ่นนิยมนำเอามาใช้ในการตกแต่งมากที่สุด แม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกอาจจะดูไม่ได้หรือหวาเกินไป แต่เมื่อแต่งเข้ากับชุดแต่งต่างๆ กลายเป็นว่านี่คือรถเก๋งสี่ประตูที่ค่อนข้างมีความสวยงามมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้